สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมอภัทรมาคุยในหัวข้อเรื่องการนอนมีผลต่อโรคสะเก็ดเงินและโรคผิวหนังอย่างไรค่ะการนอนนะคะมีความสำคัญค่อนข้างมากเลยคนไข้หมอหลายคนนะคะที่นอนดึกเข้ากะนะคะจะทำให้เกิดการอักเสบของผิวหนังได้มากขึ้นและเกิดอาการคันแดงของโรคสะเก็ดเงินได้มากขึ้นเช่นกันค่ะเนื่องจากว่าการนอนนะคะวงจรชีวิตของคนเราควรนอนก่อน5ทุ่มค่ะ5ทุ่มเป็นนาฬิกาชีวิตนะคะร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนนะคะที่เรียกว่า growth hormone เป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการฟื้นฟูเซลล์ชะลอวัยได้ดีแล้วสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีค่ะถ้าเกิดว่าเรานอนเกิน5ทุ่มถึงตี 2เป็นต้นไปทำให้เกิดความเครียดผิวหนังมีอาการคันอักเสบมากขึ้นได้นะคะดังนั้นเนี่ยคนไข้ท่านใดที่เป็นโรคผิวหนังสะเก็ดเงินลมพิษหรือแม้กระทั่งน้ำเหลืองเสียควรนอนให้เร็วก่อน5ทุ่มนะคะ